สวัสดีค่ะ Toyjoy USA นะคะเอ่อวันนี้เราจะไปทริปสั้นๆนะคะ ไปพักผ่อนได้ปลดล็อกตัวเองจากการทำงาน ก็น่าเสียดายนะคะที่ไม่เห็นวิวเท่าไหร่เลย แต่ก็ไม่เป็นไร สะพานนี้สวยมากนะคะ ดูสิคะ สลับซับซ้อน มองจากในรถขึ้นไปข้างบนสะพานแล้วเนี่ย มันจะเป็น pattern ที่สวยมากเลยนะคะ โอเคค่ะ เราจะเราเดินทางทาง หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ไปทาง South จะไปที่เมือง Brookings นะคะ ซึ่งยังอยู่ในรัฐ Oregon อยู่ เป็น Curry County นะคะ เป็นเมืองติดมหาสมุทรแปซิฟิกเหมือนกันนะคะ เมืองนี้จะก็จะมีคนอยู่ประมาณ หกพันสี่ร้อย กว่าคนนะคะ เรายังไม่เคยไปแต่ก็อยากจะไปนะคะ วิวก็อันนี้เป็นภาพถ่ายที่เราไม่ได้ถ่ายนะคะ เป็นภาพถ่ายที่เขาถ่ายลงอยู่ในประวัติของ Brookings ก็สวยดี โอเคนะคะ อันนี้เรามาถึงแล้ว เราก็จะเลี้ยวเข้าที่พักก่อนเลยไปเช็คอินนะคะ เพราะว่ามันหลังสี่โมงเย็นแล้ว แล้วก็ขับมาประมาณเอ่อห้าชั่วโมงครึ่งนะคะ จาก Rockaway Beach นะคะ อันนี้ก็เป็นโรงแรมที่เราจองไว้ อ่า ชื่อ Beach Front Inn นะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราจะรีวิวห้องให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง โรงแรมนี้นะคะ เราอ่านจากรีวิวแล้วเนี่ย อ่า อันดับหนึ่งก็คือเรื่องความสะอาดนะคะ ที่คนยกให้นะคะ ทุกห้องของโรงแรมนี้นะคะ จะ face อ่า หมายถึงว่าหันหน้าเข้าหามหาสมุทรนะคะ ก็จะมี Ocean View ทุกห้องเลย เปิดประตูเข้ามานะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นที่เก็บของนะคะ ที่ห้อยเสื้อผ้า แล้วก็มีตู้เย็นนะคะ มีกาแฟ มีตู้เปิดมาวางของได้นะคะ แล้วก็มีชั้นข้างด้านบน ก็จะมีไมโครเวฟนะคะ ของปกตินะคะ ของโรงแรมทั่วๆไป ขวามือก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมารีวิวห้องน้ำกันนะคะ เดินต่อไปก็จะเป็นห้องโถงธรรมดานะคะ basic เตียง king size นะคะ แล้วก็มีที่นั่งพักผ่อน มีทีวีนะคะ มีเอ่อเป็นลิ้นชัก dresser ใส่ของ มีโต๊ะสำหรับทำงานปกตินะคะ ห้องนี้เนี่ยเราจองมาสองคืน ราคาเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเหรียญทั่วๆไป แต่ว่าตอนนี้ on sale เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เหรียญ ก็อาจจะแพงนิดหน่อยเทียบเทียบกับโรงแรมอื่นๆ แต่เราก็จะอ่านรีวิวนะคะ สำหรับคนที่เคยมาพักแล้ว ก็เราจะเน้นเรื่องความสะอาดนะคะ เป็นหลัก ก็น่าเสียดายนะคะที่วันนี้มันฝนตกนะคะ ก็เลยมองไม่เห็นวิว โอเคนะคะ นี่มาดูห้องน้ำ ก็ชอบห้องน้ำนะคะ มีไฟสว่างนะคะ ไม่ไม่มันขมุกขมัวนะคะ ทุกอย่างสะอาดสะอ้านนะคะ ตรงที่อาบน้ำก็สะอาดนะคะ สีขาว แล้วก็ขัดสมันเลยนะคะ และอันนี้ก็ม่านที่ชอบก็คือว่าเขาจะมีเป็นแป๊กนะคะติดข้างหลังก็จะได้ถอดเอาไปซักได้นะคะ อ่างก็เตี้ยนะคะสำหรับคนสูงวัยอย่างเราเนี่ยก็เดินข้ามนะคะได้อย่างปลอดภัยนะคะ โอเคนะคะ สรุปโดยทั่วๆไปก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะคะ พอใจนะคะก็สมราคาที่เขาคิดไว้ พรุ่งนี้เราจะดูว่า Continental Breakfast ของเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็จะมีคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้นะคะ Toyjoy USA นะคะ ชมวิวของ Brookings นะคะที่สวย ซึ่งเราไม่ได้ถ่ายนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย